แบบนี้มาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย 13 มีนาคม
ครับไกด์ล้านนานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานวันช้างไทยที่ศูนย์
ตอนนี้กำลังแปรขบวนอยู่นะคะแปรรูปขบวนอยู่นะคะ
อนุรักษ์ช้างไทยนะครับ ศูนย์คชบาลก็
ครับ ตอนนี้
ตอนนี้ก็จะเป็นพิธี
ช้างของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยทั้งหมดนะครับกำลังแปรขบวนเพื่อถ่ายรูปร่วมกันนะฮะ
ให้ ช้างนะครับกินโตกนะครับผมก็คือเนี่ยครับ ก็เป็นเหมือนกับขันโตกของช้างนะครับผม
ตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับช่างภาพนะครับเชิญถ่ายรูปได้เลยนะครับ
นะครับตอนนี้กำลังเข้าแถวนะครับ เตรียมตัวที่จะกินโตกครับ ประมาณ 40 กว่าเชือกนะครับ
ครับเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับที่ช้างทั้งหมด ของศูนย์รักช้างไทยนะครับจะมายืน เรียงหน้ากันถ่ายรูปในวันนี้นะฮะ
ก็เป็นช้างทั้งหมดนะครับที่
เป็นการ พ่อแม่พี่น้องนะฮะครอบครัว
อยู่ใน
ของช้างนะครับ
ศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับ ศูนย์คชบาลช้างที่ ลำปางครับที่อำเภอห้างฉัตรครับ
จริงมีจำนวนเยอะกว่านี้นะครับ อยู่ประมาณ 90 เชือกนะครับ แต่อยู่ที่ศูนย์บริบาลช้างปังหละ ด้วยนะครับ ที่แก่ชราแล้วนะครับ ไม่สามารถมาได้นะครับ
ตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนนะฮะก็
ค่ะใช่ค่ะ
ขยับหาที่กันนะครับในการ ถ่าย